อ้าว อันนี้ห้องอะไรคะ พร้อมแล้วจะมาพร้อมกับเพลงลอยกระ ใช่ English version พร้อมแล้ว one two three November full moon shine ลอย And the water's high in local river and the คลองอ้าว เอ้า ลอยกระทง is here and everybody full of cheer. We together at the คลอง Each one with his กระทง As we push away we pray we can see a better day. วันเพ็ญเดือน
สองน้ำกระนองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
โอ้
ลอยลอยกระทง
โอ้
ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมารำวง รำวงวันลอยกระทง
จะรอดไหมเนี่ย รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ
อ้าว พร้อมแล้ว ทักทายกล้องลูกไปแล้วอ่ะ
บ๊ายบาย
อ้าวหลบหลบเหรอน้องเพลงนะคะอื้อหืออื้อหืออื้อหืออ้าว นิ่งเลยอ่ะ ไหน อ้าว มาเดี๋ยวครูอัพเลยอ่ะ น่ารัก อ่ะโอเค เดี๋ยว
บ๊ายบาย
คำถาม ไหนลองสิ November คือเดือนอะไร
พฤศจิกายน
Full moon แปลว่าอะไร พระจันทร์เป็นไง
พระจันทร์เต็มดวง
November full moon shine ลอยกระทง ลอยกระทง and the water's high แม่น้ำขึ้นเป็นไง high สูง อ่า in local river and the คลอง ในแม่น้ำลำคลองลอย อ้าว ลอยกระทง is here แปลว่าอะไรลอยกระทงที่นี่ And everybody full of cheer ทุกคนเป็นไงร่าเริงสดใส We together at the คลอง เราอยู่ที่คลอง Each one with his กระทง แต่ละคนก็มีกระทงเป็นของตัว As we push away we pray แปลว่าอะไร เรา push ผลักกระทงออกไปก็คือเราลอยกระทงแล้วเราก็เป็นไงไปด้วย อธิษฐานไปด้วย ให้เราเป็นไง We can see a better day ให้เรามีวันที่สดใส โอเค bye bye.